สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณ krunamcha ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้คุณ krunamcha จะมาสอนในเรื่อง รูปแบบการปกครองในสมัยสุโขทัยค่ะ ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยมีอาณาเขตที่กว้างขวางมากที่สุด จึงมีรูปแบบการปกครองแบ่งออกเป็นแบบกระจายอำนาจ ดังนี้ 1. เมืองหลวง หรือราชธานี เป็นศูนย์กลางการปกครอง การค้า วัฒนธรรม เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และนอกจากนี้ พระมหากษัตริย์ยังเป็นผู้ที่ปกครองเมืองหลวงด้วยพระองค์เอง 2. เมืองลูกหลวง หรือเมืองหน้าด่าน เป็นเมืองที่อยู่รายรอบราชธานีสี่ด้าน ได้แก่ ทางทิศเหนือ เมืองศรีสัชนาลัย ทางทิศใต้ เมืองสะหลวง ทางทิศตะวันออก เมืองสองแคว ทางทิศตะวันตก เมืองชากังราว โดยทุกเมือง กษัตริย์จะแต่งตั้งพระราชโอรส หรือราชวงศ์ชั้นสูงไปปกครอง เมืองลูกหลวงนะคะ มีหน้าที่ในการเตรียมกำลังทหารไว้ป้องกันพื้นที่ของตนเองและของเมืองหลวง หรือสมทบกำลังเข้ากับทัพหลวง จึงเรียกว่าเมืองหน้าด่าน ซึ่งเมืองเหล่านี้จะตั้งอยู่บนเส้นทางเดินทัพเข้าสู่เมืองหลวงทั้งสี่ทิศ ที่จะต้องใช้เวลาเดินทัพประมาณ2 วัน 3. เมืองพระยามหานคร เป็นหัวเมืองที่อยู่ห่างจากเมืองลูกหลวงไปอีกชั้นหนึ่ง พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้เจ้านาย หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปปกครอง 4. เมืองประเทศราช เป็นเมืองที่อยู่ไกล ถูกรวมเข้ากับอาณาจักรสุโขทัยด้วยการทำศึกสงคราม หรือยอมอ่อนน้อมเพื่อมาขอความคุ้มครอง ชาวเมืองเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ได้กำหนดให้เจ้าเมืองเดิมเป็นผู้ปกครองเช่นเดิม แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมายังอาณาจักรสุโขทัยตามที่กำหนด เครื่องราชบรรณาการเป็นสิ่งของที่มีค่าที่เมืองประเทศราชต่างๆ ต้องส่งให้เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อเมืองนั้น เครื่องราชบรรณาการอาจเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น แก้ว แหวน เงิน ทอง รวมไปถึงบุตรธิดาของเจ้าเมืองนั้นๆด้วย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทราบรูปแบบการปกครองสมัยสุโขทัยไปแล้ว ว่าเป็นแบบกระจายอำนาจ ซึ่งประกอบไปด้วย 1 นะคะ เมืองหลวง ผู้ที่ปกครองเมืองหลวงก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ 2 นะคะ เมืองลูกหลวงค่ะ หรือเมืองหน้าด่านนะคะ ผู้ที่ปกครองได้แก่พระราชโอรสนั่นเองค่ะ 3 นะคะ เมืองพระยามหานคร พระมหากษัตริย์จะเป็นผู้ที่แต่งตั้งให้เจ้านายหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นผู้ไปปกครองนั่นเองค่ะ 4. เมืองประเทศราช ผู้ที่ปกครองได้แก่เจ้าเมืองนั้นๆ แต่ต้องขึ้นตรงกับสุโขทัยค่ะ และเมืองประเทศราชนะคะ จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายแก่เมืองสุโขทัยตามที่กำหนดด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณ krunamcha ก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ